เราเป็นกะหรี่มีอะไรให้ช่วยไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับกัน <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กันกับช่องกูมันอ่านว่าอะไรนะเพื่อน
หวานเดียว
apper หรือ apper วะ เฮ้ยเฮ้ยฉลามมาฉลาม
Hello, motherfucker.
เล่นไงวะ
เราต้องนั่งเรือ ฟุกเดี๋ยวแม่ขับเรือไปหานะลูกรัก
อีกกูนั่งละ
อยู่เรือไหนเรือใบเหรอ นู่น สังคมเรือใบอยู่นู่นเดี๋ยวแม่ขับไปหาลูกรัก
เรือดอกหน่อย
มึงอยู่สังคมเรือใบเหรอมานี่มาหาแล้ว มึงเห็นเรือบานาไอบานาน่าพิงค์ปะ
เดี๋ยววะ
มาแล้วตามหาก่อน ลงมาอีเรือใบ ลงมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแม่ยิงนะอี ฟุก
อย่าบูลลี่ตัวละคร
ฟุกฉลามกินมึงแน่อะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราจะแกล้งผู้ชายคนนี้ก็ดึงสองสาม
จีมากสัตว์
Nope.
ฉลามมาฟุกเอาดิยิงสิถือปืนหนึ่งสองสาม
Surprise, motherfucker.
ไอ้เพื่อนกูหาย ตายแล้วเพื่อน เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงยิง มาจับกูสิอย่ากินเพื่อนกูกินกูเอาเพื่อน ตายแล้วเหรอ
มันมาหากูแล้ว เรียบร้อย
ไม่เป็นไรเพื่อนกูจะแก้แค้นให้
ฉลามเด็กวิกกูไปอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อน
กูได้กลับมา
ไม่ต้องห่วงเพื่อน เดี๋ยวพี่จะแก้แค้นให้น้องเอง น้องต้องจำไว้ เนี่ยถ้ามึงเกาะเรือกูดีๆอย่ากระโดดนะบอกเลยว่าเรือกูเร็วกว่าทุกๆคันอุ้ยนี่ไงมันอยู่ดิ มากินกู กูอยู่นี่
เข้าไปดูไม่ได้
ฟุกมึงดูกูนะมึงเห็นสีชมพูสวยๆปะ
เห็น
อันนี้
อยากกดดู player เอ้ยคือกดดูบ่ได้
ปล่อยออกมาเดี๋ยวจะเละ
ฉลามปลอมปลอมอย่างกระทูหน้าเลย
อุ๊ยฉลามอยู่ไหนเพื่อนบอกหน่อย
อยู่ตรงป้อมปราการ
ป้อมปราการแถวแถวไหนอะ
แถวจุดเกิดมันนะ
จุดเกิดตายของการดู เกิดมันเลย
บอกเลยว่าฉลามอะฉันไม่เคยกลัว เฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้ว
มันผู้ใด
ไม่ มันอยู่กับกู
ฉลามไม่เคยว่า
มันอยู่เอามันไปแล้วเพื่อน
เนี่ย
นี่เพื่อนเป็นไง
โดนตามมา
เดี๋ยว
See, yeah. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect.
เอ้ยเพื่อน ช่วงอะไรดีวิฟุกเราได้นั่งไททานิก
ล่า
สุดยอดไททานิกเพื่อนๆวันนี้เราก็ไม่มี
ล่าฉลาม
challenge อะไรดีๆกันนะคะเราแค่จะมาพาเพื่อน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
ฉัน
เฮ้ยกูเป็นฉลามบอกเลยนะว่าคนนั่งไททานิกอะ ไอเช็คชื่อบัญชีสั่งตายกันหรือยังจ๊ะ
ยังจะติดหนี้เต็มไปหมดเลยจ้ะ
อยู่แถวไหนวะเฮ้ยได้ยินเสียงเรือ
ไม่หัวติด อ้าว ฟิว
โอ้ยเห็นเรือไททานิกแล้วเจอกูแน่จะไททานิก เจอกูแน่ เอาให้ใครตกน้ำ
ไม่รู้
ใครตกน้ำใครตกน้ำ
ติดบั๊ก
วัดสามได้มาด้วย
โอ้ยโอ้ยมันยิงกู โอ้ยมันยิงกูเออมันยิงกู มันยิงกู มันยิงกู มีคนพังไททานิกยังใช่ไหม
เปียกฉลามต้องไป
ไอ้นี่
วาย วายฟิวตายวาย
ไป
เรือ กูเคลื่อนที่ไม่ได้ใครขับเรือวะ มึงอย่าขับอี กูเดินไปข้างหน้าไม่ได้
อ้าวมีคนจมน้ำหมอบอกเลยคุณตายแน่คุณเตรียมเช็คบัญชีเช็คบัญชีสั่งตายยังจ๊ะ
อะไรโยก
ลืมตาม
เอ้า เอ้า ติดบั๊กเอ้า
ไม่มึง
ช่วยด้วย
ติดบั๊กในเรือหรือติดบั๊กอะไรเพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วยให้หายแก้บั๊กเว้ยลองก่อน
ติดบั๊กนะเอ้าติดบั๊กนั่งละ
ติดบั๊กอะไรเหรอเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยหายแก้บั๊ก ได้ไททานิกพังยังเพื่อน
ยัง
ยังโอ้โหเหลือเวลาอีกแค่100 กว่านาที รีบแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูอยู่ ตอนนี้กูอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว
โอ้ฉลามฉันดูฉลามตัวนี้มันตามเรือดิโอ้เรือยังไม่พัง มาแล้ว กูมาแล้วฟุก
ติดบั๊กโอ้โหติดบั๊กโอ้โหรอบสองรอบสามโอ้โหกูตกน้ำ
ฟุกกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว
น้ำ อีเวน เขาก็เรืออะไรอ่ะ
กูเจอมึงแล้วเอ้ยอร่อยวะ
ตาย
กูบอกเลยบัญชีทุกตัวในนี้เป็นของกูหมด
ตายห่าเลยตายห่าเพราะว่าแม่ง ขับเรืออะไรก็ไม่รู้
กูนี่แหละความเรือมึงเองนี่ มากูกินให้หมดนี่อร่อย
ขับเรือได้แบบ แทบจะกรีด ไม่ใช่ฉลาม
โอ้
ตัวอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยตัวอย่างใหญ่อ่ะบอกเลยเดี๋ยวเราจะไปกวนรถคันอื่น1 2 3ยิงให้มันล้มสิ2 3
มึงเห็น ปืนกูไหมไม่ใช่สมวก
ร้อยเลยนะ
เฮ้ยมันขับตามกูมันแขนกู
ตัวใกล้ฉันมือ
เฮ้ยฟุกมึงเห็นฉลามไหมอยู่นู่นอยู่นู่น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 เอากูรู้ไปฟุกกูจะพาจุกนะพวกมึงยิงนะเดี๋ยวกูจุก ยิงนะเดี๋ยวกูจุก
คนตรงกลางทำไมสวยจังวะ ว้ายอย่าอย่าอย่า
ทำไมเกมกูแรกแรก
เฮ้ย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 ช่วยก่อนช่วยก่อน มันออกไม่ได้อ๋อ
สักสามแล้วกัน
เฮ้ยไปยิงฉลามทำไมมันไม่สนใจเราโอ้โหดูเพื่อนตายห่ากันหมดแล้ว เหลือแค่เรา3 คนแล้วนะเอาเฮ้ยแหลกว่ะเอา ฟุกกูเชื่อแล้ว
เออกูแหลกกูแหลก
ทำไมคนตรงกลางสวยจัง
ลืม reload
อีพวกเรือโบราณ เฮ้ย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 เรือกู
ว้าวว้าว
ขึ้น
พี่อย่าโยกเมฆเลยน้ำท่วมเมฆ
โอ้โห ดูฉลามแต่ละตัวดิ
นี่ไม่ใช่ฉลามนี่มันเนสซี่
ไม่ใช่เนสซี่เนสซี่คอยาว
ไม่ ใช่
นี่อะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่นางเงือก
เมกาโลดอน
เมกาโลดอนหาอะไรมันคือปลานี่เว้ยปลาทู
กูไม่รู้
เฮ้ยหวัดดี
ไม่ใช่
มันคือปลาเดือน
หวัดดีจ้ะ
ปลาวันสับ
เปล่า
โอ้ กระโดดกระโดดไปไป กระโดดตัวเองกระโดดตัวเองนี่
นี่มันแก่
ทำโกใกล้เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยฉลามอยู่นู่นฉลามอยู่นู่น เรามีภารกิจที่ต้องฆ่าฉลามเพื่อช่วยกอบกู้คนในทะเล ไม่ใช่ไปปุ๊บตายเลยปั๊บนะ
โอ้โห ไม่มีใครทะเลเลย
ยิงยิงกูบอกให้ยิง
ฉันโชคร้าย
ก่อนเถิดนาจอมควัน เพลาสายันที่จะ